สวัสดีค่ะเด็กๆระดับชั้นอนุบาล 2 และท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาเรียนออนไลน์กันเป็นวันแรกของสัปดาห์ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 13 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2564 ค่ะ วันนี้เป็นวันจันทร์ Monday วันจันทร์ Monday สีอะไรคะเด็กๆ วันจันทร์ Monday สีเหลืองนั่นเอง วันนี้เราจะมาเรียนอะไรเราไปดูกันเลย วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง การผสมคำโอ้โหเด็กๆคะเราจะมาเริ่มเรียนการผสมคำกันแล้วนะคะแต่เราจะมาผสมคำกันง่ายๆวันนี้เราจะมาลองแบบง่ายๆก่อนค่อยๆเป็นค่อยๆไปเด็กๆไม่ต้องซีเรียสนะไม่ต้องเครียดนะเพราะว่าเราจะค่อยๆฝึกผสมกันไปค่อยๆฝึกอ่านกันไป ก่อนที่เราจะมาฝึกผสมคำได้ อย่างสองอย่างเลยที่เด็กๆจะต้องรู้ก็คือ 1 เด็กๆต้องจดจำกอไก่ถึงฮอนกฮูกให้ได้ ลักษณะของตัวมันอย่างเช่นอะไรคะกอไก่ก็มีปากใช่ไหมคะเด็กๆต้องจดจำกอไก่ถึงฮอนกฮูกได้แล้วนะ ถ้าเด็กๆฝึกอ่านฝึกท่องทุกวันเด็กๆจะจำได้แน่นอน และอย่างที่สองก็คือเด็กๆจะต้องรู้ สระในภาษาไทย ที่ครูบาสให้ท่องทุกวันให้จดจำทุกวัน วันนี้เราจะมาท่องสระในภาษาไทยกันไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สระที่เราจะจดจำจะมีทั้งหมด8สระก็คือสระอะถึงสระอูมีอะไรบ้าง เราจะมาท่องกันก่อนนะคะ ช่วยกันท่องนะคะท่องตามครูบาสนะคะ1 2 3สระอะ สระอา สระอิ สระอีสระอึ สระอือสระอุ สระอู แล้ววิธีการจดจำล่ะเด็กๆจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนเป็นสระอะ ครูบาสเคยสอนท่องไปแล้วเรามาท่องพร้อมกันในกรอบนี้เลยนะคะ สระอะมีสองหัวมีสองหัวก็คือยังไงคะเห็นไหมเขามีสองหัวสระอะมีสองหัวสระอาลากข้างสระอิไม่มีขีดสระอีมีหนึ่งขีดสระอึมีวงกลมสระอือมีสองขีดสระอุลากลงสระอูลากขึ้น วันนี้เราจะมาเรียนการผสมคำตั้งแต่สระอะสระอาสระอิและสระอูนะคะเรามาดูกันเลย เด็กๆอันนี้ดูในวงกลมนะคะดูในวงกลม ในวงกลมสีม่วงคือพยัญชนะตัวอะไรคะเด็กๆจำได้หรือเปล่าคือพยัญชนะตัว กอไก่กอ กอไก่กอเมื่อเราจะเอามาผสมกับอันนี้คือสระอะไรคะเด็กๆเด็กๆต้องรู้สระก่อนกอไก่กอกับสระอะ มันมีสองหัวก็คือสระอะ เด็กๆเวลาพูดกอไก่กอเวลาเราจะอ่านเราจะไม่เอาคำว่าไก่ขึ้นมาเราจะเอาคำว่ากอเราจะอ่านว่ากออันนี้คือตัวกอไก่กอใช่ไหมคะเราจะไม่พูดไก่เราจะพูดกอเลยกอ กอกับสระอะเราก็จะไม่พูดสระอะเราจะพูดแค่อะ เราจะพูดสั้นๆแค่อะกอ อะ กะแบบนี้เอาใหม่ค่ะ กอ อะ กะ มันทำไมอะทำไมมันเป็นกออะทำไมมันเป็นคำว่ากะได้ล่ะครูบาสทำไมมันอ่านออกเสียงคำว่ากะได้ล่ะครูบาสอ่ะเรามาดูกัน อันนี้คือตัวกอไก่กอใช่ไหมคะกอเอามาผสมกับสระอะเวลาเราอ่านออกเสียงไวๆกออะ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 เวลาเด็กๆลองอ่านไวๆกออะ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 กะเห็นไหมคะมันจะออกคำว่ากะเลยเห็นไหมคะพอมันนี่มันเอามาผสมกันกบวกกับสระอะ กลายเป็นคำว่ากะกออะกะหรือว่าเห็นไหมคะเด็กๆกอไก่กับสระอะมันรักกันเห็นไหมมันรักกันมันรักกันมันอยู่ชิดติดกันเราพอเวลาเราเอามาผสมกันเอามาอ่านผสมกันคือกอ อะ กะนั่นเอง อย่างเช่น เด็กๆดูอันนี้คือรูปอะไรคะ ไก่ เป็นรูปไก่แสดงว่ามันต้องเป็นกออะไรคะ กอ อะ กะ กอ อะ กะ เด็กๆพยายามอ่านออกเสียงนะคะต่อไปเราจะมาดู สระอะกันอีกพยัญชนะหนึ่ง อันนี้คือตัวอะไรคะพยัญชนะตัวอะไร จอจานจอ จอจานจอ อ่ะเวลาเราจะอ่านเราจะไม่อ่านว่าจานใช่ไหมคะจอจานเราจะไม่อ่านว่าจานเราจะอ่านว่าจอ จอจานจอเราจะออกเสียงท้ายสุดนะคะเราจะออกเสียงท้ายสุดพูดคำท้ายสุดที่เราอ่านจอจานจอ จอ จอ อะกับสระอะใช่ไหมคะอันนี้สระอะมีสองหัวจอ อะ จะเห็นไหมคะจออะจะ จอ อะ จะเอาอีกรอบหนึ่งนะคะ จอ อะ จะ อ่ะเรามาดูกัน จอมันผสมกับตัวอะไรคะ จอมันผสมกับตัว สระอะ เวลาเราอ่านไวๆจอจอจอจะเห็นไหมคะมันก็ออกเสียงคำว่าจะ อ่ะเวลามันผสมกันจอ อะ จะเห็นไหมคะมันจะได้แบบนี้เวลาเราเขียนเราก็ต้องเอาจอจานกับสระอะมาอยู่คู่ชิดติดกันรักกันแบบนี้อ่ะจอ อะ จะเห็นไหมคะ และเด็กๆมาดูค่ะ อันนี้คือรูปอะไร อันนี้คือรูปจานแสดงว่าต้องเป็นจอจานจอจอจานจอ ผสมกับสระอะ จอ อะ จะ ง่ายๆเลยใช่ไหมคะอ่ะต่อไป ต่อไป คือสระอาแล้วนี่สีม่วงคือสระอาแล้วนะคะ สระอาพยัญชนะคือพยัญชนะอะไรคะเด็กๆที่เราเห็นคือตัว ยอยักษ์ยออ่านว่ายอเราจะออกเสียงว่ายอนะคะ ยอกับสระอะไรคะสระอาลากข้างใช่ไหมคะยอ อา ยา อีกรอบหนึ่งค่ะยอ อา ยา เห็นไหมคะเวลาเราอ่านออกเสียงยอ อายาแค่นี้เอง มันออกเสียงง่ายๆอ่ะเรามาดูกัน กว่าจะได้คำว่ายามันเป็นยังไงคะก็ต้องมียอยักษ์แล้วก็มีสระอาอยู่คู่ชิดติดกันรักกันเวลาเราอ่านก็คืออะไรคะ ยอ อายา ยอ อายา เด็กๆเห็นรูปอะไรคะตอนนี้ เป็นรูปยักษ์แสดงว่ามันคือยอยักษ์ยอก็คือยอ อายา ยออายานั่นเองเอ๊ะเด็กๆเห็นไหมคะพอเราผสมคำปุ๊บเราจะได้คำใหม่ขึ้นมาเลยเราได้คำว่าอะไรคะ ยานั่นเองยามีความหมายว่าอะไรบ้างคะเด็กๆยา ก็คือยาที่เรากินกันเวลาเราไม่สบายนั่นเอง หรือยาวิตามินเสริมร่างกายต่างๆเห็นไหมคะเราได้มาแล้ว เด็กๆเคยสังเกตไหมคะว่าเอ้าคำว่ายา เอ๊ะแล้วยามันเขียนยังไงล่ะวันนี้เด็กๆได้รู้แล้วว่ายามันเขียนแบบนี้นั่นเองมันก็คือมียอยักษ์แล้วก็มีสระอายออายานี่แหละค่ะคำว่ายา ต่อไปเลย ต่อไปเด็กๆเห็นพยัญชนะอะไรคะ ขอไข่ขอ กับสระอาลากข้างสระอา เห็นไหมคะสระอาสีม่วงขอ ขอ ขอ อา ขาเห็นไหมคะโอ้โหเวลาเราออกเสียงมันออกง่ายมากๆเลยเราเอาแค่ขออา ขาเอามารวมกันนั่นเองเด็กๆไม่ต้องคิดอะไรมากเลย อ่ะ ดูนะคะ ขอ อันนี้คือขอไข่ขอผสมกับสระอา กลายเป็นคำว่าขา มันรักกันอยู่คู่ชิดติดกันอ่ะฟังนะคะขอ อา ขา ขอ อา ขา เด็กๆดูค่ะเด็กๆเห็นรูปอะไรคะ ขอไข่ขอแสดงว่าอันนี้ก็คือขอ อา ขานั่นเอง ต่อไปเลย ความหมาย คำว่าขานี่มันมีความหมายด้วยนะคะคำที่เราสะกดขออาขาก็แปลว่าอะไรคะ ขาของเรานั่นเองขาของเรามีกี่ข้างคะเด็กๆมีสองข้างคำว่าขาของเรามันเขียนแบบนี้นั่นเองนะคะขออา ขานั่นเองเวลาเด็กๆเห็นคำแล้วเด็กๆสะกดเองได้เลยถ้าเด็กๆจำพยัญชนะกับสระได้เอามาผสมกันเลยขออา ขาแบบนี้เลย ต่อไปค่ะ สระอะไรคะเด็กๆจำสระได้ไหมอันนี้คือสระอีรู้ได้ไงว่าเป็นสระอีเพราะว่ามันไม่มีขีดและเด็กๆเห็นพยัญชนะอะไรคะในวงสีเหลืองคือพยัญชนะตอเต่าตอเราจะอ่านว่า ตอ ตอ กับสระอีเป็นตออี ติ พูดตามครูบานะคะอ่านตามครูบานะคะตออี ติ เรามาดูกันว่ามันเป็นคำว่าติได้ยังไง เพราะว่าเราเอาตอเต่ากับสระอะไรคะสระอีมาผสมกันมันรักกันมันมาผสมกันเป็นตอ อี ติ อันนี้เป็นตอเต่านะคะเด็กๆตอ อี ติ ต่อไปค่ะเด็กๆเห็นเป็นตัวอะไรคะอันนี้คือ ตัวตอเต่าตอนั่นเองเพราะฉะนั้นเป็นอะไรคะตออี ติ ต่อไปค่ะ เด็กๆเห็นพยัญชนะอะไรคะดอเด็กดอดอเด็กดอกับตอเต่าตอมันไม่เหมือนกันนะคะเด็กๆตอเต่าตอหัวข้างบนจะแตกแต่ตัวดอเด็กดอหัวแตกไหมคะหัวไม่แตกหัวไม่แตกนะและ ผสมกับสระอะไรคะเราเห็นสระอะไรสระอีนั่นเองสระอีไม่มีขีดดอเด็กดอเราจะอ่านว่าดอดอ อีดิ วิธีการสังเกตนะคะเป็นยังไงคะ มันคือเอาตัวดอเด็กดอมาผสมกันรักกันกับสระอีนั่นเองกลายเป็นดอ อีดิอ่านตามครูบาด้วยนะคะดอ อีดิ เรามาดูรูปภาพกัน เด็กๆเห็นภาพอะไรคะมันคืออะไรคะเด็กยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลยใช่ไหมคะแสดงว่ามันต้องเป็นดอเด็กดอดอ อี ดิ ต่อไปค่ะ เรามาต่อกันคือ วันนี้เราจะมาต่อเป็น สระอูก่อนนะคะตามใบงานเนาะ เราจะดูตามใบงานนะคะ วันนี้ สุดท้ายแล้วของวันนี้นะคะคือสระอูสระอูลากขึ้นใช่ไหมคะเด็กๆสระอูลากขึ้นมันลากขึ้นยังไงล่ะครูบาสก็ดูสิเด็กๆดูตามเมาส์ครูบาสนะมัน สระอุมันลากลงอย่างเดียวใช่ไหมคะแต่สระอูมันลากขึ้นกลับไปอีกเขาครูบาสเลยให้เด็กๆจำว่าสระอูลากขึ้น เป็นการจดจำนะคะเด็กๆเห็นตัวอะไรคะพยัญชนะรอเรือรอรอเรือรอกับสระอู เด็กๆพอจะท่องได้ไหมพอจะอ่านออกไหมคะเป็นเราจะอ่านว่ารอ รออู รู รออู รู เป็นรออูรูได้ยังไงล่ะครูบาสนี่ไง เราเอารอเรือมาผสมกับสระอูสระอูต้องอยู่ข้างล่างนะคะเด็กๆวิธีการเขียนสระอูต้องอยู่ข้างล่างนะไม่อยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างๆนะคะรออูรู รออูรูมันรักกันนะคะมันรักกันแต่สระอูอยู่ข้างล่างนะคะเด็กๆเรามาดู เด็กๆเห็นรูปภาพอะไรคะ มันคือเรือ เรือรอเรือรอเป็นรออูรู เอ๊ะคำว่ารูเนี่ยมันก็มีความหมายนะคะเด็กๆเด็กๆเห็นรูปอะไรคะมันคืออิฐแล้วอิฐมันมีอะไรเนี่ยเด็กๆมันมีรู นี่ไง คำว่ารูเราเขียนได้แล้วหนึ่งคำใช่ไหมคะเด็กๆมันมีรูนี่แหละค่ะความหมายของคำว่ารู ต่อไปเลย เด็กๆเห็นพยัญชนะอะไรคะ ปอปา ปอกับสระ อู เวลาเราจะอ่านว่าปอพูดตามครูบาสอ่านตามครูบาสด้วยนะคะปอ อู ปู ปออูปู อ่ะมาดู แล้วมันเป็นคำว่าปูได้ยังไงล่ะครูบาสนี่ไง มันมีปอปาปอ เอามาผสมเอามันรักกันกับสระอู เวลาเราอ่านเราจะอ่านว่าอะไรคะปออู ปู ปออู ปูสระอูเราต้องเขียนข้างล่าง เด็กๆเห็นรูปภาพอะไรคะดูตามเมาส์ครูบาสมาเลยนะเด็กๆเห็นรูปภาพ ปอปาปลอปอปาปอเพราะฉะนั้นเป็นปอ กับสระอูปอ อู ปู โหและคำว่าปูมันก็มีความหมายใช่ไหมคะเด็กๆปูเด็กๆรู้จักปูไหมนี่คือปู ปูมันมีกี่ขาเด็กๆมี8ขาเราจะเห็นปูที่ไหนไปได้บ้างคะที่นาที่ทะเลใช่ไหมคะ นี่แหละคำว่าปูเราอ่านออกได้ตัวหนึ่งแหละเขียนได้ตัวหนึ่งแหละ เห็นไหมคะความหมายพอเราผสมออกมาเราอ่านออกมามันก็จะมีความหมายในตัวของมัน การบ้านวันนี้นะคะการบ้านให้เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อเขียนชั้นให้เรียบร้อยและมาทำ เห็นไหมคะมันมีรูปอย่างเช่นอันนี้เด็กๆให้เด็กๆสังเกตก่อนเลยเด็กๆเห็นรูปอะไร อันนี้คือรูป ไก่ใช่ไหมคะ กอไก่กอกับสระอะไรคะ สระอะมีสองหัวกอไก่กอ กอ อะ กออะอะไร เด็กๆไปฝึกอ่านนะคะกอ อะ กะอา และเราก็เขียนลงไปเลยกอไก่กอก็เขียนกอไก่กอลงไป แล้วมีสระอะก็เขียนสระอะลงไป เสร็จแล้วละบายสีให้สวยงามนะคะ วันนี้ครูบาลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย